ในคลิปนี้ AbdulThaiTube จะพาไปเที่ยวเกาะต่างๆทั่วโลกที่แม้จะนั่งเรือเข้าไปหรืออาจจะมีสะพานเชื่อมไปถึงแต่ก็มี option เสริมพิเศษหากรอช่วงเวลาเหมาะๆให้น้ำลงก็อาจจะเกิดทะเลแหวกหรือไม่ก็สามารถเดินไปถึงเกาะได้โดยง่ายดายเชื่อกันว่าแรกเริ่มเดิมทีเกาะเหล่านี้นั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของผืนแผ่นดินแต่ด้วยน้ำทะเลหรือน้ำในทะเลสาบที่กัดเซาะทำให้เหมือนแยกออกจากกันติดตามทั้งหมดนี้ได้ในสิบเกาะทั่วโลกแค่รอน้ำลงก็เดินไปเที่ยวได้ไปติดตามกันครับ งานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงานสามปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน เอฟ แอนด์ บี Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง หนึ่ง เกาะ Enoshima ญี่ปุ่น เกาะเล็กๆที่มีขนาดเส้นรอบวงรอบเกาะเพียงแค่สี่กิโลเมตรเป็นส่วนหนึ่งของเมืองฟูจิซาวะรอยต่อระหว่างโตเกียวและโยโกฮาม่าเป็นชายหาดที่อยู่ใกล้กับทั้งสองเมืองมากที่สุดจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยเอโดะหรือราวสี่ร้อยปีก่อนปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่นและต่างชาติหลายแสนคนที่แวะเวียนเข้าไปในแต่ละปีมีทั้งศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์สวนสวยหอชมวิวบางคนเรียกกันว่าเกาะแมวเพราะมีน้องแมวเจ้าถิ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากตามธรรมชาติมีการสร้างสะพานยาวหกร้อยเมตรเชื่อมกับตัวเกาะเพื่อความสะดวกในการเดินทางแต่ถ้าอยากให้ได้บรรยากาศก็รอให้น้ำลงแล้วจึงค่อยเดินเท้าเข้าไปที่เกาะก็ได้ สอง เกาะ Eliean Tioram scotland เกาะ Eliean Tioram เป็นเกาะร้างในทะเลสาบโมดาดตัวกำแพงสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสามส่วนตัวปราสาทสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เป็นปราสาทในยุคกลางที่ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการทหารเดิมเป็นสมบัติที่สืบทอดต่อกันมาจากต้นตระกูลแมคโดนัลล์ซึ่งเป็นผู้ปกครองที่รวบรวมดินแดน scotland ทางฝั่งตะวันตกและหมู่เกาะต่างๆได้เป็นปึกแผ่นและมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของ scotland มายาวนานปัจจุบันตัวหอคอยและกำแพงยังอยู่ในสภาพที่แข็งแรงมีนักท่องเที่ยวไปเยือนจำนวนไม่น้อยแต่ไม่เปิดให้เที่ยวชมด้านในเพราะเสี่ยงที่จะถล่มลงมาเป็นอันตรายได้ สาม เกาะ Lindisfarne อังกฤษ ที่นี่มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าเกาะศักดิ์สิทธิ์เคยเป็นที่ตั้งของศาสนสถานสำคัญในการเผยแพร่คริสตศาสนาที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ดโดยนักบุญชาวไอริชคนสำคัญเซนต์เอเดนแต่ก็ถูกชาวไวกิ้งทำลายลงในอีกห้าร้อยปีต่อมาแต่ก็ยังคงมีซากปรักหักพังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันที่นี่ยังเป็นต้นกำเนิดของบันทึกคำสอนของพระเยซูที่จัดทำขึ้นในช่วงศตวรรษที่แปดอันทรงคุณค่าทางศิลปะและศาสนา ด้วยภูมิประเทศที่สวยงามและเงียบสงบ จึงทำให้เกาะ Lindisfarne นี้ใช้เป็นที่พักสำหรับชาวคริสต์ที่เดินทางจาริกแสวงบุญในอดีต และมีสัตว์ป่าท้องถิ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากในปัจจุบัน และได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยว ที่จะได้ลุ้นกันเป็นประจำนะครับว่าจะสามารถเดินทางฝ่าช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลง ไปและกลับจากเกาะได้ทันเวลาหรือไม่ สี่ เกาะนางยวนประเทศไทย เกาะนางยวนตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะเต่าในเขตอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางตอนใต้ของไทย เกาะนางยวนประกอบไปด้วยเกาะเล็กๆสามเกาะที่เชื่อมต่อกันด้วยหาดทรายขาวสวยที่กลายเป็นทะเลแหวกสามารถเดินถึงกันได้ในช่วงเวลาที่น้ำลง นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เป็นสวรรค์สำหรับคนรักทะเลที่จะได้มาสัมผัสกับหาดทรายเนื้อละเอียดนุ่มละมุนเท้า น้ำทะเลสวยใส ดำน้ำดูปะการัง และปีนขึ้นเขาไปยังจุดชมวิว ที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ห้า Haji Ali Dargah อินเดีย ที่ที่เป็นทั้งมัสยิดและสุสานกลางน้ำ ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆที่อยู่นอกชายฝั่งเมืองมุมไบ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หรือเกือบ หกร้อย ปีก่อน โดยเพอร์ฮาจีอาลีชาบุคารี พ่อค้ามุสลิมผู้มั่งคั่งที่เดินทางมาจากพื้นที่ที่เป็นประเทศอุซเบกิสถานในปัจจุบัน ผู้ซึ่งละทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มี แล้วเดินทางไปแสวงบุญที่นครเมกกะ ซึ่งที่นี่ยังเป็นที่ฝังศพและเปรียบเสมือนอนุสรณ์สถานที่มีไว้ระลึกถึงผู้สร้างอีกด้วยตัวเกาะซึ่งเป็นที่ตั้งของมัสยิดเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ด้วยทางเดินเล็กๆ ยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร หก St Michael's Mount อังกฤษ St Michael's Mount เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างออกไปจากชายฝั่งอ่าวมัสเบย์ของเมืองคอนเวลทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษโดยตัวเกาะอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ โดยใช้เวลาเดินไปบนถนนที่ทำจากหินกรวดด้วยฝีมือมนุษย์เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น แต่จะต้องคอยตรวจสอบช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงในแต่ละวัน หรือสามารถเลือกเดินทางโดยเรือก็ได้เช่นกัน ปราสาทและอาคารบนเกาะเริ่มทยอยสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ แปดถึงสิบสอง มีทั้งปราสาท โบสถ์ หอคอยสังเกตการรบที่มีป้อมเล็กๆไว้เป็นสัญลักษณ์นำทางเรือในทะเลที่นี่เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลและบ้านพักอาศัยของตระกูลเซนต์ออบิน ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากผู้ปกครองและเจ้าของปราสาทเดิม และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ทายาทได้ตัดสินใจมอบพื้นที่ส่วนใหญ่ให้กับ National Trust หรือองค์การพิทักษ์สิ่งก่อสร้างสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติของสหราชอาณาจักร และเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนทั่วไปเข้าชม โดยเจ้าของเดิมทำสัญญาเช่าพื้นที่เป็นเวลา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี และมีสิทธิอาศัยอยู่ต่อไปได้ เจ็ด เกาะ Jindo และเกาะโมโด เกาหลีใต้ Jindo เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสาม ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาหลีใต้ และจะเกิดปรากฏการณ์ตามธรรมชาติทะเลแหวก หรือน้ำลงจนเผยให้เห็นสันดอนทรายเป็นทางเดินกว้างประมาณ สี่สิบ เมตร ยาวเกือบ สาม กิโลเมตร จนสามารถเดินไปยังเกาะโมโด เกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกันได้ โดยปรากฏการณ์นี้จะเกิดเพียงปีละสองครั้งเท่านั้น แต่จะมีการจัดเทศกาลเฉลิมฉลองประจำปีกันในช่วงปลายเดือนเมษายน หรือต้นเดือนพฤษภาคม ที่ชาวเกาะและนักท่องเที่ยวจะถือคบไฟมารวมตัวกัน เพื่อเดินไปตามเส้นทางตั้งแต่เช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น โดยมีตำนานเล่าขานต่อๆกันมาว่า มีหญิงสาววิ่งหนีฝูงเสือที่ดุร้ายมาริมทะเล และอธิษฐานขอความช่วยเหลือจนเกิดทะเลแหวก รอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อได้ จึงจัดงานเฉลิมฉลองและขอบคุณท้องทะเลที่ช่วยชีวิตเอาไว้ แปด Eilean Donan scotland Eilean Donan เป็นเกาะที่ตั้งชื่อตามหัวหน้าบาทหลวงหรือบิชอปโดแนนชาวไอริชที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ศาสนาในช่วงศตวรรษที่ หก และ เจ็ด ส่วนตัวปราสาทนั้นสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ สิบสาม เพื่อป้องกันการรุกรานจากไวกิ้งและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางการทหารในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในดินแดนแถบนี้จวบจนศตวรรษที่ สิบแปด ตัวปราสาทก็ถูกทำลายลงโดยชาวอังกฤษและถูกทิ้งร้างไปก่อนที่จอห์นแมคเครกริลสแตปนายทหารอังกฤษที่สืบเชื้อสายจากผู้ปกครองเก่าแก่ใน scotland จะเข้ามาซื้อปราสาทและซ่อมแซมครั้งใหญ่และปัจจุบันทายาทได้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและใช้เป็น location ในการถ่ายหนัง ที่นี่นับเป็นอีกหนึ่งปราสาทสวยในยุคกลางที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดแห่งหนึ่งของ scotland ตั้งอยู่บนรอยต่อที่เป็นจุดเชื่อมกันของทะเลสาบสามแห่งแม้ในเวลาน้ำลงจะสามารถเดินไปยังตัวปราสาทได้แต่คนส่วนใหญ่นิยมที่จะเดินไปตามทางเดินยาว แปดร้อย เมตรที่มั่นคงแข็งแรงมากกว่า เก้า Sveti Stefan มอนเตเนโกร รีสอร์ทสุดหรูริมทะเลทางตะวันตกของประเทศซึ่งผู้ที่จะเดินทางเข้าไปได้ก็มีเพียงแขกของโรงแรมเท่านั้นแรกเริ่มเดิมทีในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ที่นี่เป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆบนเกาะที่มีสะพานเชื่อมจากแผ่นดินใหญ่และสามารถเดินถึงได้ในช่วงเวลาที่น้ำลงก่อนที่จะมีการแปลงโฉมครั้งใหญ่เปิดประมูลให้กับเชนโรงแรมขนาดใหญ่ระดับโลกเข้ามาเช่าเป็นเวลา สามสิบ ปีแปลงโฉมให้กลายเป็นที่พักระดับ ห้า ดาวโดยยังคงสถาปัตยกรรมดั้งเดิมและโครงสร้างหลักเอาไว้ปรับเปลี่ยนการตกแต่งภายในให้บรรยากาศของการพักผ่อนที่สงบและสะดวกสบายไปพร้อมกัน สิบ Mont Saint-Michel ฝรั่งเศส มหาวิหารบนเกาะกลางน้ำที่เริ่มสร้างมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่แปด โดยในชั้นแรกเป็นเพียงแค่โบสถ์เล็กๆ และต่อเติมเรื่อยมาจนถึงศตวรรษที่สิบห้า ในอดีตการเดินทางไปยังตัววิหารจะต้องรอให้น้ำลดเท่านั้นจึงจะเดินเท้าเข้าไปได้ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและศรัทธาของผู้สร้างในการขนวัสดุอุปกรณ์ข้ามทะเลเข้าไปยังตัวเกาะจนเกิดเป็นสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ที่งดงามราวกับอยู่ในเทพนิยาย ที่นี่ไม่เพียงแต่ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมหรือศูนย์รวมจิตใจทางศาสนา แต่ยังมีความสำคัญในเชิงการรบ เป็นฐานที่มั่นในช่วงสงคราม และเป็นที่คุมขังนักโทษมาก่อน ปัจจุบัน Mont Saint-Michel เป็นมรดกโลก และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด หากมีโอกาสได้ไปเยือนแคว้นนอร์มังดีของฝรั่งเศส ทุกคนเคยไปเที่ยวหรือประทับใจเกาะที่มีทะเลแหวกที่ไหนเป็นพิเศษ นอกเหนือจากที่เล่ารวบรวมมาให้ เล่าสู่กันฟังได้ในความเห็นได้เลยนะครับ